อร่อยเด็ดเข็ดดอยอ่ะให้ทายว่ามันแปลว่ามันแปลว่ามันแปลว่าจานนี้เท่าไหร่ครับ
เท่านี้แหละ
แม่เคยดู 10 Fight 10 ป่ะ มิติใหม่แห่งการกินเครื่องในเหมือนเราได้กินไก่ทั้งตัวพร้อมกันเข้าไปเลยอ่ะ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
รายการนี้เป็นความสามารถส่วนตัวของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจากแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะครับผม
เราบุกถิ่นย่าโมหรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชศรีธรรมราชศรีธรรมราช
ทุยทุยทุยนครราชสีมา
เมื่อกี้ไม่ได้เล่นมุก
รู้แล้วว่าไม่ได้เล่นเพราะจริงจังมากบางทีเนี่ยการ search หาข้อมูลต่างๆเนี่ยผิดพลาดกันได้เราก็เลยหา specialist
เป็นแบบคนท้องถิ่น
local สุดๆ
เขาแนะนำร้านมาว่าร้านที่เราจะไปวันนี้เนี่ยนะเป็นร้านดังแต่เขาไม่การันตีมาว่ามันเด็ดหรือว่ามันดอย
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือไปชิมร้านพวกนั้นจะเป็นร้านอะไรนั้นตามกายกับพารุมาเลย
ไปไหนล่ะ
ไปนครศรีธรรมราช
ที่ไหนจะตามไปชิมจากแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป
ร้านแรกของเรานะคะเป็นร้านที่ไม่ไกลจากย่าโมเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเดินมาเนี่ยประมาณ1 นาทีก็ถึงแล้วร้านมีชื่อว่า
Sweet Home
ประวัติของร้านนี้นะครับคือเขาเนี่ยเป็นร้านขนมปัง homemade แรกของโคราชเลยเปิดในปี 2501 นะครับตอนนี้เปิดมาแล้ว 61 ปีด้วยกัน
2501 ผู้ใหญ่ดีตีกองชุนใช่ไหม
ครับผม
โทษนะจ๊ะมากินบ่อยไหม
เขาตกใจเกือบกระโดดถีบหนูอ่ะ
มากินบ่อยไหมคะร้านนี้
ไม่ค่ะเพิ่งลองมาครั้งแรก
ทำไมอ่ะมาร้านนี้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
เพื่อนเขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
นึกว่าพ่อมารับไม่ใช่
เดี๋ยวกินให้พี่ดูหน่อยสิว่ามันอร่อยจริง
แป้งดี
พี่ควรเดินเข้าหรือพี่ควรย้ายไปร้านอื่นลองค่ะลองเข้าดูไหม
ลองนะได้
ร้านนี้ให้เด็ดหรือให้ดอยเด็ดค่ะ
เด็ด โอเคขอบคุณมากครับถ้าอย่างนั้นต้องไปชิมให้รู้ครับว่า
อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยโอ้
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อันนี้คือคุณทวดอ๋อสูตรตั้งแต่คุณทวดเลย
เมื่อก่อนนี้คุณทวดก็เป็นครูค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วคราวนี้สูตรพวกนี้เขาจะแปลมาจากภาษาอังกฤษ
สูตรทำขนมปังเนี่ยเหรอครับ
หนูขอลองได้ไหมคะมาที่นี่ต้องกินอะไรคะขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยาเค้กขนุนบ้าบิ่น
ทวดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
97
97แต่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะชิมกันก็คือขนมปังสังขยา
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะขนมปังจะเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนขนมปังปลา
คราวนี้เราก็ adapt มาเป็นแบบนี้
วันนี้เราจะลองชิมทั้งสองขนมปังเลย
เราก็เอาแบบว่า adapt ก่อนแล้ว
เป็นขนมปังที่หนามากๆฉีกกันไหม
เราหากันนะ อุ้ย นิ่มมาก
นิ่มมาก หอม
หอมขอชิมขนมปังเพียวๆก่อน
ของหนูกินแบบจิ้มเลยหอมใบเตยมาก
ขนมปังนะ
ดีมากมันหอมใบเตย
เป็นขนมปังที่นิ่มมากเลยมันหอมขนมปังอะ ใบเตย
มันเตยดีมากคือ สำหรับหนูหวานไปนิดนึง
ใบเตยดีแต่ความหวานมันดีขึ้นเพราะความหอมเข้าใจไหมใครที่ไม่ชอบหวานมากเนี่ยให้เติมนมสดจืด
เมื่อกี้คือเป็นขนมปังที่เขาดัดแปลงมาสำหรับยุคนี้ส่วนอันนี้คือขนมปังทำมาตั้งแต่ปี 2501
มีความรู้สึกว่าแบบนี้มันจะ work อะ
หนูมีความรู้สึกหนูชอบแบบนี้
แบบนี้ดี
อันนี้มีความหนืดของแป้งมากกว่าหนูว่าเป็นเพราะว่าข้างนอกมันมีความเกรียมๆแต่อันนั้นเป็นขนมปังเหมือนแบบ
ฟู ไม่ชอบกินหวานนะแต่โอเคกับสังขยาแบบนี้
เหนือสิ่งอื่นใดคือขนมบ้าบิ่น
บ้าไปแล้ว
บ้าบิ่นที่นี่เขาขายชิ้นละ8 บาทนะคะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเอาจริงๆ
อุ้ย
กลิ่นก็ไม่ใช่บ้าบิ่น
กลิ่นมันคล้ายๆ พายอะลองดู บ้าบิ่น
บ้าบิ่น มันกรอบ
มันกรอบตรงขอบ มะพร้าวเนี่ยมันจะไม่เป็นชิ้นใหญ่ๆอันนี้มันแบบยำอ่ะ
ถ้าคนไม่ชอบความแข็งอาจจะไม่ชอบเพราะว่าขอบก้ำกึ่งระหว่างกรอบกับแข็งอ่ะ
จะชอบพี่กายชอบ กายให้ เด็ด ชอบมากฮารุให้
ให้ดอย
สังขยานี้ฮารุให้เด็ดหรือดอย
โอ้โหไม่ต้องพูดเด็ด
เด็ดขนมปัง
เด็ด
เหมือนกันเหมือนกัน
เด็ด
เด็ด
ตั้งแต่กินมาทั้งหมดเนี่ยขนมปังแป้งที่เนี่ยเด็ด แต่ความชอบของไส้อะแตกต่างกันไปส่วนสังขยาเนี่ยเด็ดรับกันด้วยหัวว่ามาแล้วใครบอกไม่อร่อยให้ตีก้นเลยตีก้นเลย ผู้ชายอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้ตีก้นเลย
อ๋อไม่อร่อย
ใช่ยายเบ้าปะจ๊ะ ทำไมถึงกระเด้ากระเด้ากระเด้าหม้อจ๊ะ
โอ้ยมันเผายกน้ำยาไม่ไหว
แปลว่ายังไงนะคะ
หม้อมันใหญ่แล้วขามันสั่นไงเธอมันก็แบบยกช่วงหลัง
อ๋อ ผมก็เข้าใจว่ามีลูกหลายคนกระเด้าเก่ง
เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
โอ้ยขายตั้งแต่
ขายตั้งแต่ถ้วยละสลึง
โอ้
กี่ปีอ่ะ
ตอนนี้ถ้วยเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่25
อ๋อเริ่มต้นที่25 บาทแนะนำให้หนูกินอันไหนดีคะ
กินเผ็ดได้ไหม
ได้ชอบเผ็ดเลยครับอ๋อเครื่องในด้วยเหรอ
จากเครื่องใน
เฮ้ยทำไมเป็นรัดอย่างเงี้ย
ตับไส้กลิ่นมันจะได้อยู่ด้วยกันไงคะ
อ่ะแล้วอันนี้คืออะไรคะ
น้ำยาปลา
อันนั้นปลากะทิจ้ะ
ปลากะทิเหรอ
น้ำยาแบบแรกๆรุ่นแรก
รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
อ่ะ
งั้นหนูเอาอันนี้ด้วยอัน
เอารุ่นแรกหนึ่งกับอันนี้หนึ่งครับ นี่คือปกติของหนึ่งจานเหรอฮะ
อันนี้ครับคือปกติครับ
อันนี้คือพิเศษ
พิเศษสุด
พิเศษสุดๆจะเป็นแบบนี้เท่าไหร่ครับ
85 บาท
อันนี้
30 บาทครับ
30 บาทนี่ก็เยอะมากๆนี่30 บาทนะฮะลูก
ปกติแล้วเนี่ยเขามาสั่งคือต้องสั่งบอกว่าเอาอะไรบ้างใช่ไหม
อันนี้เราบอกเอาทุกอย่างก็เป็นซุปเปอร์พิเศษโอเคอ่ะไปลองชิมดูว่าจะเด็ดหรือจะดอย ถึงเวลาที่เราจะต้องลองแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะลองต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของรายการอร่อยเด็ดเข็ดดอยนะครับน้ำซ่า ใส่หลอดเหลืองของเรา
คือมันไม่มีไงก็เลยพูดจะได้เข้ามานะ
ก็เผื่อ
เราก็อยากได้สปอนเซอร์น้ำ
อ๋อหรือว่าพวกแบบลูกอมกลิ่นปากหรือใครรู้จักอะไรใครก็แบบช่วยแชร์ไปบอกหน่อยแล้วกัน
ได้เนาะ
ไม่อย่างนั้นนี่อาจจะเป็นเทปสุดท้ายของอร่อยเด็ดเข็ดดอยแล้วก็ได้
เธอกินก่อนละมา อันนี้ของฮารุคือขนมจีน
น้ำยาปลาร้านนี้เขาเปิด24 ชั่วโมงเลยนะ
เผ็ดยิบระดับความเข้มข้นเต็ม10 8
อุ้ยเยอะนะน่ะ
ตักไปทุกอันอ่ะมีแบบเนื้อปลาเนี่ยแล้วก็เป็นเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดอย่างนั้น
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนอ่ะ
ไหนความข้นระดับ8แต่ในตักขึ้นมานี่มีแต่เนื้อปลา
แต่ถ้าเป็นหนูนะอาจจะต้องเติมความเค็มเข้ามานิดนึง
ทิ้งไว้น้ำเอาสำลักกินน้ำสิครับน้ำนี้เวลาเรากินแล้วเราจะสดชื่นขึ้นมาทันที
น้ำนี่มันเด็ดมาก
เด็ดเด็ด
ข้นไหม ข้นมาก
มันไม่ควรข้นกว่านี้แล้วแหละอ่ะเด็ดหรือดอย
เด็ดสิคะคุณเด็ด
อันนี้คือน้ำยาไก่คือกินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้ เหมือนมีความแบบพริกเผานิดนึงเหมือนน้ำมันพริกเผาอะ แต่ฮารุไม่ชอบเพราะมันจะมีกลิ่นเครื่องใน
รสชาติแปลกหนูว่าหนูไม่ชอบ
มันก็กะทิกะทินะเผ็ดกว่าอันนี้แต่ยังไม่เผ็ดที่สุดอยากชิมในนี้เขาอะเวลาเขาตัดออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วในเนี้ยคือจะมีทั้งไส้มีหัวใจมีนู่นมีนี่ มิติใหม่แห่งการกินเครื่องในมันมีทั้งไส้มีตับมีอะไรแล้วเหมือนเราได้กินไก่ทั้งตัวพร้อมกันเข้าไปเลยอ่ะเฮ้ยดีมากอ่ะไก่ให้เด็ด มันไม่ได้หากินง่ายๆในกรุงเทพมันไม่ได้มีนะแบบเนี้ย
ขนมจีนยายเป้ากระเด้าหม้อ เด็ด
อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลอง
เด็ด อันนี้คือผัดหมี่โคราชมันไม่เหมือนกับผัดไทยยังไง
ไทยยังไง
ไม่เหมือนค่ะ
หลายคนเข้าใจผิดไหม
มาที่นี่นะคะ จะบอกว่าผัดไทยหนึ่งจานอ๋อที่นี่ไม่มีผัดไทยร้านตรงนู้น
ให้ไปนู่นเลย
ใช่ให้ไปเลย
ไม่ใช่ร้านนี้โอเคครับถ้าอย่างนั้นเอาผัดไทยจานไม่ใช่
ผัดหมี่โคราชหนึ่งแล้วก็ตำส้มเหรอจ๊ะ
จ้ะตำส้มโคราชนะ
ก็คือส้มตำไหมคะ
ตำส้มนี่ภาษาโคราชถ้าส้มตำภาษาภาคกลางภาษาหนูสมัยใหม่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาทำนาเสร็จเขาจะต้องเอาข้าวมาทำเส้นหมี่ต่อปีไม่ใช่ทำแล้วกินเดี๋ยวนั้นนะพอตากแดดเสร็จจะต้องเอาเข้ายุ้งข้าวไว้เพื่อไว้ผัดงานกฐินงานเทศมหาชาติงานบวชงานบุญเท่านั้นเราเป็นคนทำเราไม่มีสิทธิ์จะกินเพราะเรากลัวบาป
อื
กลัวบาปเพราะกินก่อนพระต้องเอาหมี่ที่เราทำไว้ไปถวายพระก่อนแล้วถึงกลับมากินได้
ม อ๋อเพราะฉะนั้นมันจะเก็บเอาไว้สำหรับวันสำคัญพวกนี้อ่ย่างเดียว
ใช
แม่ขายมากี่ปีเอางี้ดีกว่าร้าน
เปิดจะปี32แล้วลองนับดิ
32
30 ปี
30 ปีอันนี้คือแบบโบราณเลยป่ะครับ
ก็คิดว่า
เขาเรียกว่าดั้งเดิม
ก็คิดว่าดั้งเดิมที่สุดแล้ว
ทำได้แค่นี้คิดว่าทำได้แค่นี้คิดว่าทำได้แค่นี้
อ้าว ยังไงเนี่ย
อ๋อดั้งเดิมกว่านี้ไม่มีใครทำได้แล้ว
ใช่ใช
อ๋ อ
เขาจะพูดแบบนี้ถ้า
่
อร่อยเด็ดเข็ดดอยอ่ะให้ทายว่ามันแปลว่ามันแปลว่ามันแปลว่า อะไร
ภาษาโคราชเรามีไหมเนาะ
ถ้าอร่อยนะเราจะบอกว่าเด็ดถ้าไม่อร่อยเนี่ยนะเราจะบอ
เด็ดถ้า
อ๋อ
กว่าดอย แม่มั่นใจเบอร์ไหน
เบอร์ไหนคืออะไรเนาะ
แม่มั่นใจขนาดไหน
หมายถึงว่ามั่นใจขนาดไหน
อ๋อมั่นใจว่าเด็ด
โอ้
เออ จานนี้เท่าไหร่ครับจานนี้เท่าไหร่ครับแม่
เท่านี้แหละ
แม่เคยดู10 Fight 10 ป่ะ
จานนี้60 บาท
60 บาทตามสมตามสม
โอ้พวกเธอมาไม่บอกเลยมาเซอร์ไพรส์กันนี่โอ้โหตายแล้วอายกล้อง
ใช่รายการนี้เราจะไม่บอกใครครับเพราะว่าถ้าบอกแล้วเขาจะเตรียมให้มันดูดีไง
ใช่ไหม
ตำส้ม
ตามสม
ตำส้มแม่เนี่ย
ตามสม
ตำส้ม
นั่นแหละถูก
ตำส้มแม่เนี่ยละ
มันคือส้มตำเนี่ยแหละ
อย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ใช่แต่ว่าภาษาเนี้ยเขาเรียกว่าตำส้มแล้วก็อันเนี้ยคือแม่กำลังทำตำโคราชใส่ปลาร้า
แล้วจานนี้เท่าไหร่จ๊ะแม่
จานนี้40 บาทลูก
40 บาท
ไปชิม
โอเคขอบคุณครับ
จ้ะตามนั้นเลยจ้ะ
จ้ะ
มาลองดู
ไปลองไม่ลองจะหน่อยหรือจะไม่หน่อยลองดู
ดอยดอยดอย
ดอยดอย ถึงเวลามากินผัดหมี่โคราชร้านป้าอ้อมกันแล้ว
ถูกต้องครับเป็นร้านที่แบบ local
มาก
สุดๆแล้วก็มีความรู้สึกแบบเขานอกเหนือจากว่าจะทำผัดหมี่โคราชแล้วเขายังรู้ประวัติศาสตร์ของผัดหมี่โคราชแล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างๆของโคราชด้วยคือมานี่แบบสนุกสนานมาก
ใช่ จริงจริงจริงอัธยาศัยดี
จริงอัธยาศัยดี
ที่นี่เขามีความเผ็ดทั้งหมด5ระดับของเราเป็นระดับแบบปริญญา
เขาจะมีตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมปริญญาแล้วก็ปริญญาใจคือแบบว่าซุปเปอร์เผ็ดใช่ไหม
ของเรายังไม่เผ็ดสุดนะของเราเป็นเผ็ดระดับ4เอาละนะ
ยังไม่เผ็ดสุด อ่า ตะกี้ใครบอกจะป้อนวะ
มาโคราชบ่อยนะแต่ไม่เคยกินผัดหมี่โคราชรสชาติแบบนี้ปกติเวลาเรากินผัดหมี่โคราชจะรู้สึกว่ามันหวาน เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
confirm ตรงนี้อีกเสียงว่า อย่าเรียกว่าผัดไทย
เออ
เพราะ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ผัดไทย
แต่บอกได้เลยนะว่าเป็นอีกเมนูหนึ่ง เป็นเมนูโปรดได้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนผัดหมี่โคราชที่เราซื้อกินในซองแตกต่างโดยสิ้นเชิงรสชาติออกแบบ
อืม นัวๆแบบ
นัวๆดีเกินคาดบอกหนูเนี่ย
อันนี้พูดตรงๆเลยว่าไม่รู้ว่าจะกินผัดหมี่โคราชแล้วมันจะอร่อยได้อีกหรือเปล่า
ดีมากเลยว่ะ
วันนี้มันดีมากอ่ะหนึ่งสองสามเด็ด
เด็ด1 2 3เด็ดเด็ด1
เด็ด
2 3เด็ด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  จริงๆเดี๋ยวมาดูสิ ตำส่ง
ตามโคราชแบบใส่ปลาร้าแต่เขาบอกอยู่แล้วว่าคนโคราชเนี่ยกินเผ็ด
ดีว่ะเธอเรามาถูกร้านละนี่คือ
คือ
local มาก
น้ำหนักมือแกนี่แบบสุดยอดถึงแม้ว่าร้านนี้เนี่ยมันจะติดวงนงวงในอะไรนะแต่เขาไม่เปลี่ยนมาตรฐานของเขาเข้าใจป่ะ
ไม่นะตรงไหนหรอ
ไม่ต้องปรุงใช่ไหมจ๊ะ
แม่ มานี่
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ไม่ปรุงอะไรอีกแม่มานี่
ว่า
แม่ว่าหนู
แม่บอกว่า
จะให้แม่พูดเด็ดพร้อมกับหนูเพราะว่ามันเด็ดมากจริงๆป้าอ้อม
คั่วหมี่โคราช
เด็ด
มาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้
ครับผม
ร้านกะลาก้นครัว
ใช่ใช่กะลาก้นครัวคือ
เป็นร้านอาหารพื้นบ้านของโคราชและเขาบอกว่ารสชาติแบบ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมอันแรกของเราเป็นอะไรปลาร้าคั่วดูดีอยู่นะเฮ้ยเธอกลิ่นได้มากเลยอ่ะกลิ่นไม่เหม็นอ่ะ
ปลาร้าคั่ว คั่วไม่มีความเหม็นเลย จานนี้อยู่ที่
80 บาทและเป็นเมนูที่มาแล้วต้องกิน
80 บาท เดี๋ยว มันก็ต้องใส่กับอย่างอื่นดิ
อันนี้หนูป้อนอันนี้หน่วยกล้าตายของเรา
ตอนแรกเข้าใจว่าจะเผ็ด ไม่เผ็ดเลย ไม่มีความเผ็ดเลย หอมหอมคั่ว
หืม หอมเหมือนตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดหอมสมุนไพรอ่ะ
มัน
อร่อย
ใครที่ไม่ชอบแบบกลิ่นคาวปลาร้าเวลากินอันเนี้ยจะไม่ได้กลิ่นคาวเลยเพราะเขาใส่สมุนไพรเยอะมาก
ฮารุไม่ใช่คอปลาร้าบองหรืออะไรที่เอาปลาร้ามาทำเป็นเหมือนน้ำพริกอะไรเงี้ยบอกเลยว่าไม่ใช่คอนั้นแต่ให้กินอันนี้กินได้เพราะรู้สึกว่ามันไม่คาวแล้วรู้สึกว่ามันหอมกลิ่นสมุนไพรอันนี้หนูว่าหนูให้ อันนี้เด็ดว่ะ
สำหรับเมนูนี้
อ่ะข้ามไปต่อไปเลย
<laughs> เด็ด
เออ
เด็ด
เด็ดว่ะได้
เด็ดอีกแล้วอ่ะ
อันนี้เนี่ยคือไม่ค่อยเข้าใจเขาเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าเป็นเมนูที่เขาอะแนะนำซึ่งมันก็คือปีกไก่ทอดอะ
ก็คือทุกที่ปีกไก่ทอดน้ำปลาจานนี้ 200 บาทแต่ไก่หลายตัวอยู่นะคือหลายปีกเลยอ่ะอุ้ยแต่กรอบมาก
200 บาท ปีก หืม
หืมหืมหืม
ได้ว่ะมัน
ว้าดีฉันชอบ แบบนี้ดี
มีพริกไทยมีเกลือ
น้ำปลา
ไม่มีรสป่าปะวะเกลือ
ก็กำลังจะบอกว่าน้ำปลาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ อุ้ยเมนูนี้ห้ามพลาดอ่ะกินน้ำพริกอยู่แล้วก็มากินแบบเอ้ยดีอ่ะ
ได้ เออแบบว่าตัดรส ได้หนูให้หนูอ่ะ
อุ้ยโคราชมีแต่ของเด็ดๆอ่ะ
ใช่ปีกไก่คือเด็ด
เด็ด
อันนี้คือผักหวานแกงผัดหวานปลาย่างถ้วยนี้อยู่ที่120 บาท หุ้ยกลิ่นดีมากๆกลิ่นอ้าวนึกว่าจะตักให้มีเห็ดมีปลาย่างแล้วก็มีผักหวาน กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมปลาย่าง
ผักดี
น้ำซุปด้วย
ผักดี แต่ไม่ใช่แนวอ่ะ
ไม่ใช่แนวเหรอ แนวหมูอ่ะหอมหอมปลาร้านิดนึงหอมหอมปลาย่างเค็มๆแล้วก็มันๆที่ผักหวานอ่ะมันใช่อ่ะ
ไม่ใช่แนวไม่ค่อยชอบกินปลาร้าไม่ค่อยชอบกินปลาร้าไม่ค่อยชอบกินปลาร้า คนกรุงเทพนึกออกปะ มันเหมือน
มัน แกงอ่อมแกงอ่อมไหม
เอ อ
เหมือนแกงอ่อม
ไม่ใช่อ่อมอ่ะไม่ใช่สไตล์
เออเมื่อกี้คือ <laughs> หนูชอบ อันนี้เด็ด
อันนี้ดอย
หนูว่าหนูให้เด็ดที่สุดในบรรดาตั้งแต่กินมาเนี่ย จริง
อันนี้เป็นขนมที่เขามีชื่อว่าข้าวฟ่างกวนมะพร้าวอ่อนคืออะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือใส่กะทิเข้ามาลองดูเหมือนซีรีแลกอ่ะ
อุ้ยไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบซะแบบไม่ใช่
เอาก็ดู
ไม่ใช่อาหารเด็กเหมือนข้าวเหนียวเปียกทุเรียนหน้าตามันเป็นแบบนั้น
เหรอ
เออ กลิ่นหอมมะพร้าวกลิ่นหอมกะทิแต่ไม่เห็นรู้สึกถึงความแบบข้าวฟ่างไหม
ถ้าความรู้สึกของไอ้ข้าวฟ่างเนี่ยมันก็คล้ายๆแบบเหมือนซีรีแลกนี่แหละ จริงๆอันนี้พี่กายชอบ พี่กายว่าหอมอร่อยไม่หวานจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบหวานเนี่ยอย่างกายเนี่ยจะชอบอันนี้เด็ด
แล้วแต่ อันนี้หนูว่าให้ดอยขอเบิกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ขอขอบคุณนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผู้สนับสนุนหลักของรายการเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ที่ยังไม่มียี่ห้อนะคะเราเปิดกว้างมากค่ะคุณสามารถที่จะเป็นผู้สนับสนุนให้เรานะคะสีอื่นก็ได้ค่ะ
ครับ อะไรก็ได้ ที่อื่น ไม่ว่าครับ
ส้มก็ได้เขียวก็ได้ค่ะ
แดงฟ้าชมพู
ได้หมด
ถ้าเป็นร้านอาหารแบบที่จะมานั่งกันเป็นครอบครัว
เออเออเออ
มานั่งเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากได้อาหารแบบพื้นบ้านที่รสชาติดี
เออ
หลายๆเมนูเอาอย่างนี้แล้วกันมาที่นี่ได้เลยเพราะว่าที่เดียวน่าจะจบมันมีหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็ก
อืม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  ค่ะ
เพราะฉะนั้น ร้านนี้ เด็ด
โคราชนะคะเทปนี้ถือว่าดีมาก
จังหวัดอะไรโคราช
นครราชสีมาไหม ถือว่าดีมากๆนะสำหรับฮารุนะเพราะว่าปกติเราไปเราก็ไม่รู้จะกินร้านอะไรเนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นคัมภีร์แล้วกันสำหรับคนที่อยากมาโคราชและอยากรู้ว่าร้านไหนเนี่ยควรที่จะมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะรายการนี้จะได้อยู่นานๆแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ขอขอบคุณสุดท้ายนะครับผมและทิ้งท้ายด้วย
ค่ะ สปอนเซอร์ของเราในอนาคตนะคะ
สปอนเซอร์หลักนะครับจะเป็นอะไรก็ได้ครับผ้าอนามัยผมก็เอาฮะตอนนี้ นะ